ติดตามประเด็นข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นในรอบวันในชีพจรข่าวครับ
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานวางพานพุ่มสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ภายในกองบัญชาการรักษาดินแดนเนื่องในวันครบรอบ 67 ปีการสถาปนาหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน นายชวลิตแสงอุทัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีระบุประชาชนและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่พึงพอใจเดินทางมาพักผ่อนเล่นน้ำตามชายหาดเมืองพัทยาเพิ่มขึ้นหลังจัดระเบียบให้หยุดประกอบการร่มเตียงในทุกวันพุธ กรุงเทพมหานครจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะพร้อมรับอนาคตกรุงเทพมหานครรับฟังปัญหาอุปสรรคการดำเนินโครงข่ายเส้นทางคมนาคมตามแผนแม่บทระบบขนส่งมวลชนทางรางในพื้นที่กทมและปริมณฑลซึ่งมีโครงข่ายสายหลัก 8 เส้นทางทั้งรถไฟชานเมืองรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์รถไฟฟ้าใต้ดินที่จะเริ่มทยอยเปิดให้บริการได้ตั้งแต่ 2559 เพื่อบรรเทาปัญหารถติด อนุกรรมการปฏิรูประบบการกระจายอำนาจสู่สถานศึกษาเต็มรูปแบบเร่งกำหนดกรอบแนวทางให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมจัดการศึกษากระจายอำนาจการบริหารจัดการศึกษาในโรงเรียนสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพเหมาะสมกับบริบทของแต่ละเขตพื้นที่ กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเตรียมจัดงานใน 12 เขตบริการสุขภาพสนับสนุนการปลูกสมุนไพรจัดทำป่าสมุนไพร 60 แห่งเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบเพื่อลดการนำเข้ายาจากต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงกว่า 600 ล้านบาท สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติมอบรางวัลในงานวันนักประดิษฐ์ปี 2558 ให้แก่นักประดิษฐ์จากต่างชาติกว่า 14 ประเทศเช่นสหราชอาณาจักรเกาหลีใต้ฮ่องกงและญี่ปุ่นที่นำเสนอสิ่งประดิษฐ์คิดค้นกว่า 100 ผลงานโดยรางวัลพิเศษปีนี้เป็นของฮ่องกง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ชื่นชมพร้อมมอบอุปกรณ์กีฬาให้นายณัฐพัฒน์บุญผ่องหัวหน้าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างย่านอ่อนนุชเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างความดีหลังจากนายณัฐพัฒน์และเพื่อนให้บริการรับส่งผู้โดยสารสูงอายุโดยไม่คิดค่าโดยสารเป็นเวลากว่า 2 ปีและใช้เวลาว่างสอนเยาวชนเล่นฟุตบอลให้ห่างไกลยาเสพติด ตัวแทนสมาคมศิษย์เก่าและตัวแทนนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเรียกร้องให้หาทางออกกรณีปัญหาผู้อำนวยการโรงเรียนบริหารงานบกพร่องไม่โปร่งใสเบื้องต้นจังหวัดได้ประสานไปยังเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขตที่ 6 สั่งย้ายไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตโดยไม่มีกำหนดพร้อมตรวจสอบการทำหน้าที่